ครับสวัสดีครับเรามาพบกันอีกแล้วนะครับ หมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับ วันนี้นะครับเราก็มา เล่นกับผู้เล่นทางบ้านนะครับ ในเว็บไซต์ พี โอ เค ครับอืมสีดำขึ้นโคนแปลกๆนะครับ จะเป็นม้าเทียงเรียม ม้าเทียมเรียงพลหรือเปล่านะครับไปครับม้าซ้ายขึ้นไปเลยนะครับ วันนี้นะครับอยากเล่นม้าซ้ายนะครับประมาณนี้นะครับเปิดเบี้ยครับ เบี้ยตำแหน่งนี้ก็เป็นม้ามังกรได้นะครับ ครับ สีดำนะครับ เดินม้าขึ้นมาก็เป็นม้าเทียมเรียงพลเต็มๆนะครับ อ่ะเสริมโคนขึ้นไปก่อนครับ นะครับ ดิดขุนออกมานะครับจะขึ้นขุนนะครับ เป็นตำราโบราณนะครับรูปทรงของหมากสีดำนะครับก็ม้าเทียมเรียงพลนะครับ นะครับ หน้าเบี้ยไม่สนใจนะครับก็เปิดเบี้ยขึ้นไปอีกครับนะครับ สีดำแตะเบี้ยนะครับที่ตำแหน่งงองูนะครับก็ นิ่งไว้นะครับ ปูสามขึ้นไปนะครับแถวหน้าขุนนะครับ จะหาวิธีโจมตีนะครับหน้าขุนของสีดำนะครับ สีดำเลือกที่จะเดินเม็ดนะครับอืม เดินเม็ดขึ้นมา เป็นเบี้ยเก้าเสริมม้าไปครับ ม้าตำแหน่งนี้นะครับมีจุดประสงค์นะครับที่จะแทงริมนะครับ เปิดช่องให้ขุนเราได้ขึ้นด้วยนะครับก็ สีดำเปิดก้ามปูมานะครับทำลายเบี้ยที่อยู่ตำแหน่งของหน้าม้านะครับ หน้าม้าซ้ายนะครับ ไปครับกินไปครับ ไปครับแตะริมไปเลยครับนะครับ ทำลายข้างในนะครับ ถ้าสีดำยันเบี้ยขึ้นมาเราก็จะ ค้ำเบี้ยขึ้นไปนะครับ นะครับอ่า ไปครับค้ำขึ้นไปเลยนะครับ มาตัวนี้มาส่งเบี้ยนะครับทำให้โคนนะครับโคนของสีดำนะครับ หนึ่งตัวนะครับยังไม่ได้ใช้งานนะครับประมาณนี้ครับ ครับสีดำเสริมโคนขึ้นมานะครับ กินตัดไปเลยครับ ก็ค้ำไว้ก่อนครับ มอนยันหลักนะครับเบี้ยตำแหน่งงองูนะครับ สีดำตีเบี้ยคู่ริมมานะครับก็ไปครับขึ้นขุนก่อนครับ โอ้ระเบิดกับเราเลยนะครับหน้าบ้านตัวเองนะครับตำแหน่งนี้นะครับก็กินเข้าไปครับ <laughs> กินเข้าไปยังครับนิ่งไว้ก่อนนะครับนิ่งไว้ก่อน กินเข้าไปก็เรียกตัวเขาเข้ามานะครับก็เสริมโคนขึ้นไปนะครับ เขากินมาเลยนะครับก็ ไม่ต้องออกแรงนะครับเป็นการดึงตัวเราขึ้นไปนะครับ ถ้าเรากินก่อนเมื่อกี้เนี่ย ก็เป็นการดึงตัวใหญ่เขาขึ้นมานะครับ ก็ ไม่ดีนะครับ เพราะว่ามันมีตำแหน่งโพรงนะครับ บ่ออยู่ตรงหน้าหน้าขุนของเรานะครับ สีขาวนะครับ ก็ ม้ามาครับ ก็จับ กลับนะครับ กลับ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 ให้ไวนะครับ เสริมโคนมาอีกแล้วนะครับ เสริมมาเสริมกลับไม่โกงนะครับ ไปครับนะครับ เอาโคนมาต่อ อืม กินครับ ม้ากินเข้ามานะครับ ตำแหน่งนี้ต้องใช้เรือแล้วครับ ไปครับ เอาเรือมา คุมตำแหน่งไว้ก่อนนะครับ สีดำไม่ต่อเรือนะครับ เลือกที่เอาเรือมากดนะครับ หนีดีหรือเปล่าครับ ยังครับ เอาเรือมาผูกเบี้ยนะครับ ผูกเบี้ยผูกม้าตัวเองนะครับ แทงเบี้ยตำแหน่งนี้มา ถ้าเรากินนะครับ กินกินไล่ม้า เราปล่อยให้กินเลยนะครับ ปล่อยให้กินเบี้ยไปเลยนะครับ โยกม้าไปริมกระดานนะครับ จับกินโคนนะครับ สีดำรู้ทันนะครับ ไม่เล่นกับเรานะครับ ก็ถอยโคนไปครับ กินครับ นะครับ สีดำกินกลับเข้ามา ม้าเราไปอยู่นอกโซนน้ำหนึ่งตัว ตำแหน่งนี้ซ้อนเรือไปเลยนะครับ ไม่กลัวนะครับที่ม้าสีขาวจะมาค่อมค่อมเรือนะครับ ที่ตำแหน่ง ยอหญิงนะครับ ยอหญิงสองเพราะเรามีจังหวะลุกนะครับ สีดำไม่ต่อนะครับ ไม่ต่อตำแหน่งนี้ก็ บุกครับ ลุกไปหนึ่งทีนะครับ ขุนดำหลบนะครับ หลบก็ ไปครับกินเข้าไปครับ ม้าดำกินขึ้นมาก็ ถอยเรือกลับมานะครับ ม้ามาไล่เรือนะครับ ไล่เรือแล้วก็กดม้าเลยครับ กดม้ากดเรือนะครับ ม้าหนีมาต่อนะครับ มาต่อเราก็ลุกไปหนึ่งทีครับ นะครับ เรือดำหลบนะครับ หลบก็ ตัวเดียวไม่พอครับ ไปตัวที่สองอีกนะครับ จับกินโคนเขาผูกโคนก็ double boat นะครับ เรือสองตัวนะครับ ม้าเราก็พร้อมใช้งานแล้วนะครับ ก็ สีดำยังไม่ทำอะไรนะครับ คิดว่าไม่จนนะครับ ก็ ไปครับ เสริมม้าไปจับโคนครับ นะครับ เอาม้ามาไล่เรือจังหวะนี้นะครับ ก็มีแต้มนะครับ น่าจะ หนึ่งที สองทีสามที น่าจะสามทีจนแล้วนะครับ ก็เรือลุกไปหนึ่งทีครับนะครับ ลุกอีกหนึ่งทีนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ หมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ อี พี หน้านะครับ สวัสดีครับ ลุกเป็นหนึ่งทีเรียบร้อยครับ สวัสดีครับ